สำหรับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้พบกับผมศักดา channel นะครับ
มีปัญหา
ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางนะครับ เพื่อที่จะไปออกหมายนะครับ
อะไรไหม
ตอนนี้ มาที่ ซอยแปดนะครับ นิคมซอยแปด ว่าจะ ไปเยี่ยมยามถามข่าวทาง บ่อใหญ่นะครับ บึงสำราญนะครับ นี่กำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถว บ่อ
จะถามอย่าง
ตรง ซอยแปดนะครับ บ่อเฮียโอนะครับ
คุณจะให้ช่วยอะไรไหม
วิ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามกันดูนะครับว่า
เราสามารถช่วยคุณได้
มีตัวเดี๋ยวจะส่งงานนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ลงเบ็ดไปเรียบร้อยหนึ่งคันนะครับ ที่บึงสำราญนะครับ ก็ สถานที่ก็กว้างนะครับ โอ้โห กว้างขวางนะครับ วันนี้ก็มาเจอน้า กับ คู่คู่หูสามีภรรยานะครับ อีกท่านหนึ่งก็นอนสวัสดีครับนะครับ
ครับ
ก็นอนแบบสบายสบายนะครับ ซึ่งน้าน้าอะไรนะ ชื่อครับชื่อ น้าเสือนะครับ เมื่อก่อนก็เจอกันที่คลองส่งน้ำบ่อยนะครับนี่นะครับ วันนี้ ให้มือเด็ดเลยครับ ลงคนเดียวนี่ฮะ ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะ ครึ่งกระชังแล้วล่ะนะครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับนะ
สองโมง
สองโมงเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมผลงาน ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูน้าที่ อยู่ก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้า
ชื่อสิงห์ครับผม
เออสิงห์ช่อง YouTube ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมที่ทำคลิปนี่คือ อ๋อถ่ายทำไม่เฉยเนาะก็ฝากด้วยนะครับศักดา channel นะครับ วันนี้มา อ่าออกไม้ที่บึงสำราญด้วยกันนะครับอ่ะมันหมานะครับนะได้เยอะแล้วเนาะ
ได้เยอะอยู่ครับ
อุ้ย
ได้ปลาในหลงมาตัวหนึ่ง
ตัวกี่โลครับนะ
ปลาในน่าจะโลกว่า
โลกว่าเนาะโอ้ ตีทุ่นหรือตีหน้าดินครับเนี่ย
ตอนแรกตีทุ่นครับ
ตอนนี้ตีหน้าดินแล้วใช่ไหม
พอสายมา สายมาไม่ค่อยเข้าเลยตีนาดิน
อืมโอเคครับ เดี๋ยว ตอนบ่ายๆเดี๋ยวจะส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ มันมันครับนะ นะครับก็เป็นอยู่หลัง เมืองโบราณนะครับ เนี่ยที่มองเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เมืองโบราณนะครับ ตรงนี้ นะครับ บึงสำราญนะครับ ก็เป็นหมายดังอีกหมายหนึ่งนะครับ ใครที่ไม่มีหมายก็เชิญนะครับ ก็คันละร้อยนะครับปลาไม่ต้องชั่งนะครับสวัสดีครับนะครับ
ครับผม
อ่าเป็นไงครับวันนี้
ก็พอได้อยู่
พอได้เนาะ มานานหรือยังครับ ตีทุ่นหรือตี
ตีทุ่นครับผม
ตีทุ่นเนาะปลาปลาที่ได้คือ ปลาจีนเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
พอได้อยู่นิดหน่อยแล้ว
พอได้นะครับ พอได้น้าอะไรครับนะ
ฮะ
น้าชื่อนะครับ
อ๋อเชฟมีครับผม
น้ามีเนาะนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวโชว์หน่อยนิดหนึ่ง
อ่าโชว์โชว์หน่อยครับนี่ครับปลาจีนครับโอ้ไซส์สวยอยู่นะครับปลาจีน แต่ตีทุ่นใช่ไหม
ครับผม
ตีทุ่นอ๋อ ขนมปังเกี่ยว
เอาเอาเกี่ยวกุ้ง
เกี่ยวกุ้งเนาะอ๋อครับครับ
แต่ว่าเหยื่อนิดหน่อย
โอเคครับอ่ะมันหมานครับนะ เอาละครับก็ ท่านที่ จะออกหมายผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ซึ่ง นานๆหลายๆท่านก็ได้มาเสาร์อาทิตย์ นะครับ แต่วันนี้วันธรรมดาเดี๋ยวเราจะ ไปดูเบ็ดผมบ้างนะครับ หลังจาก ตีลงไปแล้วก็ มีตัว มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ตีทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันยาวๆนะครับ ว่าการกินของบ่อ ซอยแปดนี้จะเป็นยังไงบ้างบึงสำราญนะครับ เฮ้ยมันคืออะไร ดูกัน สู้มีสู้ อะไรอ่ะเฮ้ย ทันแล้วล่ะ ยกแล้ว เรียบร้อยครับมาแล้วผิดคิว ไอช่อนครับไอช่อน เออหลงมาได้ไงบอกแล้ว มาแล้วครับไอช่อน เดี๋ยวลงกระชังก่อน เออถ้าไม่ลงไม่ได้นะถ้าไม่ลง ติดคิวครับได้ช่อนไปหนึ่ง
เอาละครับวันนี้ผบ.ลงแสดงเองนะครับ ดูครับดูหมุนเร็วๆหมุนให้เร็ว <laughs> มาแล้วครับ อ้าว ถ้าไม่ขี้เกียจทำก็เอา ปลาเค็มครับปลาเค็ม สองโลไปเลี้ยงอีกสองปี เพียนมากว่านี่เพี้ยนเนาะ ปลาเพี้ยนเกือบโลกเลย มาดูผลงานของน้าครับเห็นไหมครับ นี่น้าจะกลับแล้วครับส่งงานนะครับได้ตะเพียนไซส์เกือบโลไปตัว โชคดีครับโอกาสหน้าเจอกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ไปแม่ก่อน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เอาละครับวันนี้ผบ.ก็ นั่ง เล่นเองเลยนะครับวันนี้เป็นไงครับท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ปลากินไม่ได้หยุดต้องเปลี่ยนมือกันนะครับ อันนี้ไซส์ปลาเค็มอย่างเดียวเลย อ้าวหลุด <laughs> มาทีละสองหลุด ไซส์ปลาเค็มนะครับวันนี้ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ดูแล้วก็ด้วยความบันเทิงนะครับอย่าลืมกด ถูกใจกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ศักดา channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ยัง เดี๋ยวจะนั่งต่ออีกนะครับ
เติมตังค์ให้หน่อย
เอาให้คุ้มนะครับเพราะว่า
เงินเข้าแล้ว
ที่นี่คันละร้อยนะครับ คันละร้อย ปลานี่ไม่ต้องชั่งเลยนะครับ ที่บึงสำราญแห่งนี้นะครับซึ่งอาณาจักรนี่ กว้างขวางมากครับดูครับฝั่งโน้นนะเขาก็ยังอยู่นะครับล่าปลาจีนเป็นว่านะครับน้าที่มานั่งก่อนหน้านั้นนะครับส่งงานน้าอะไรนะครับน้าอะไรนะ
นักสิง
น้าสิงห์นะครับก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 ับผบ.นะครับผบ.เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมอันนี้เจ๊เจ้าของบ่อก็มาชมผลงานด้วยนะครับ
หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม
นี่นี่ครับ นี่ครับน้าสิงห์เนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับนะครับดีครับ โอ้โหดูครับ
ช่วงเช้ากินดีครับ
เทียน
ปลาในปลาในเกือบสองโลเลยตัวนั้นเนาะ
กินดี
เทียนในจีน
ปลาในนะครับปลาจีน
ตะเพียนสองสามตัวสองตัวมั้งตะเพียน
นะครับปลาเพียน
ทุกปลาเลย
นะครับ ดูครับผมคำนวณว่านี่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าโล
ครับผม
ไม่อยู่เนาะสิบห้าโลถูกไหมครับเจ๊
ไม่อยู่น่าจะ ค่ะ
นี่นะครับ
น่าจะเกิน
ซึ่ง ผมว่าจะมาแต่เช้าแล้วแหละพอดีติดธุระอยู่ก็เลย
ช่วงเช้าปลาจีนเข้าดี
ไม่ไม่ได้มา
รอดก็มี
นะครับ นี่ครับที่บึงสำราญแห่งนี้นะครับผมก็เพิ่งจะได้มานะครับก็มาชมอ่านะครับเจ๊ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอ่าเจ๊ครับอ่าแนะนำได้เลยนะครับเจ๊
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาได้ทุกวันนะบอกเปิดทุกวัน
ครับบอกเปิดทุกวันคันละ
ค่ะคันละ หนึ่งร้อยบาทปลาออกฟรี
หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าแล้วก็
ปลากินจัดด้วย
ปลาจินจัดครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้พักเลยเนี่ยนะฮะ
ปุ้มปุ้ยปลานิลปลาในตะเพียนมีหมด
อ่า มีทุกปลานะครับมีทุกปลานะครับมาได้เลยนะครับนาๆที่อ่าสนใจนะครับ
ทุกปลา
ที่ บึงสำราญแห่งนี้นะครับหลังเมืองโบราณครับหลังเมืองโบราณเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ท้าย คลิปไว้ให้นะครับ ส่วนของผมอ้าวผบไปยกหน่อยสิดูผลงานหน่อยครับ
ผลงานปลาช่อน
ยกดูปลาช่อนหลงคิวผิดคิวมาตัวหนึ่ง
อันนี้ละ เขาชอบมา
นี่นะครับ
กัดตะกร้อค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
ก็อืม
ปลาช่อนตัวไม่โตเท่าไหร่แต่ก็โอเค
ตัวเล็กนะนั่นก็จะไปแดดเดียวค่ะ
อ่า
แดดเดียวค่ะกินปลาแล้วจะมีโอเมก้าสาม
นี่ วันนี้ผบมาคุมเองด้วยครับปกติผบจะไม่มาครับวันนี้ผบมาคุมเอง <laughs> อ่าก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอ่าเจ๊บอกแล้วว่าคันละร้อยนะครับ
คนละหนึ่งร้อยค่ะ
อ่าคันละร้อยก็ดูแล้วนะครับก็
เปิดทุกวัน
อย่าลืมนะครับช่องศักดา channel ครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ผมมานั่งประมาณชั่วโมงกว่าแล้วล่ะครับมาถึงนี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ นี่โฟมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ด้วยชุดตะกร้อจิ๋ว ส่วนเหยื่อนะครับก็เป็นเหยื่อร้านชายนะครับที่ ให้มา test นะครับให้มาลองนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นหมายธรรมชาติหมายบ่อ ก็ใช้ได้นะครับ สนใจก็ ลองดูได้นะครับ อืมรู้สึกมีน้ำหนักไอ้ตัวนี้ ครับตีคือไม่ต้องวางคันก็ได้ครับนะนะครับไม่ต้องวางคัน จับตีกินตีกินนะครับ ส่วนไซส์ก็คัดเอาแล้วกันนะครับอยากได้ไซส์ขนาดไหนนี่ครับนี่มาแล้วครับนี่ไซส์มีไซส์ปลาเผาก็มีนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ มาทีละสอง ส่วนตัวนี้ก็เป็นไซส์ปลาเผานะครับเนี่ย ได้ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ปลาเค็ม แต่ผมไม่เอาครับมันเล็กไป ปล่อย ไม่เป็นไรนะครับ เชิญนะครับที่ บึงสำราญแห่งนี้นะครับโอเคครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน ก็ถือโอกาสนะครับ ประชาสัมพันธ์ในนานาที่ รับชมอยู่ในช่องศักดา Channel นะครับก็ ถือว่าเราแนะนำหมายกันเป็นการแบ่งปันนะครับ ท่านที่ กำลังหาหมายอยู่นะครับ เพราะตอนนี้บาง ที่คลองส่งน้ำนะครับก็น้ำมันเสียนะครับปลานอกน้ำเมื่ออาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่น้าที่มามาช่วงสิบเอ็ดโมงนะครับน้าอะไรนะครับน้า
อ้าวน้ำม
น้ามีนะครับน้าบุญมีนะครับอ่าหลังจากที่พบกันช่วงแรกนะครับวันนี้ก็ส่งงานให้น้าหน่อยนะครับ
ี
โอ้ปลาจีนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เหยื่อเหยื่อยังเหลือนี่เป็น กิโล
เจ็ดปลาจีนเจ็ดตัวนะครับปลาจีนไซส์สวยนะครับประมาณสองตัวโลได้เนาะ สองตัวโลนะครับอ่ะนะ จะกลับแล้วนะครับอ่ะเดินทางปลอดภัยนะครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
ครับ โอเค สวัสดีครับผม
เอาละครับนะนะทุกท่านนะครับก็ มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ได้เวลากลับ วันนี้มาถึงเที่ยง บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสามชั่วโมงนะครับ เราจะมา ชมผลงานนะครับพอได้เวลากลับนะครับเดี๋ยวจะไม่มีคนทำปลานะครับผบ.บอกถ้าทำ ถ้ากลับมืดกลับค่ำเนี่ยจะไม่ทำปลานะครับเราต้องรีบกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันก่อนครับนะนะ นี่ครับ เออ ชมผลงานชมผลงาน โอ้ อื้อหือนะครับนี่ครับ เกือบสิบโล <laughs> เจ็ดแปดโลไม่อยู่แล้ว อ่ะจับถุงให้หน่อยเร็ว
หืม
จับถุงจับถุง
ใส่ถุงแล้วเหรอ
เทถุงเทใส่ถุง
อ๋อมันจะไม่รั่วเหรอ
มามา
ไม่ใส่กล่องอ่ะกระป๋องอ่ะ
ไม่ไม่เนี่ยใส่ถุงเนี่ย
เอามาพี่มันติดรั่ว
นี่ครับนะนะครับ ถุงพลาสติก ก็ ประมาณ แหมชนสิบแล้วครับนะชนสิบโลนะครับตอนนี้ผบ.มาคุมเองนะครับ เป็นไงครับแม่บ้าน กี่โลครับ
ห้าโลไหมอ่ะอ่ะอ่ะใส่กระป๋อง
ดูครับ ถึงสิบโล <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ บึงสำราญแห่งนี้นะครับ ก็ท่านใดว่างนะครับท่านใดอยากจะมีหมายดีๆนะครับแบบชนิดว่าไม่ต้องพักเลยก็ได้นะครับ ก็เชิญ มาได้นะครับ ก็คันเบ็ดก็คันละร้อยนะครับปลาไม่ต้องชั่งนะครับมีฝีมืออยากได้ปลาอะไรมาครับตรงนี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชมแล้วชอบแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจด้วยกันกดติดตามศักดา Channel ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ